จริงๆการยึดเรือเนี่ยนะครับ อย่างเช่นของกลุ่มฮูตีที่ยึดเรือสัญชาติ น่าจะอังกฤษใช่ไหมครับ ญี่ปุ่น นะครับที่ถือที่ที่ลงทะเบียนหรือว่ามีธงก็ยังไม่ได้ปล่อยตัว นะครับไม่ได้ปล่อยเรือเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกแนวหนึ่งแนวโน้มนะครับที่ หลายประเทศถ้าขัดแย้งก็อาจจะใช้วิธีการนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูนะครับว่า ว่าทาง พันธมิตรของสหรัฐและสหรัฐจะโต้ตอบยังไงนะครับแต่ว่า หลายคนก็ยังเชื่อนะครับว่า สงครามขนาดใหญ่เนี่ย โดยเฉพาะของคู่กรณีในระดับมหาอำนาจของภูมิภาคซึ่งมีตัวแทน ซึ่งเป็นตัวแทนของมหาอำนาจนะครับอย่างเช่นสหรัฐและจีนและรัสเซียเนี่ยไม่น่าจะยังเกิดขึ้นได้ง่ายๆในช่วงนี้นะครับแล้วก็การประชุมสุดยอดของ นะครับกษัตริย์อับดุลลาของ ซาอุดิอาระเบียนะครับเมื่อเมื่อวานเมื่อวานซืนนี้เองนะครับ กับชาติอาหรับหลายชาติก็เห็นพ้องต้องกันนะครับว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ย ก็จะต้องพยายามอย่างที่สุดไม่ให้เกิดสงครามในภูมิภาคเพราะมันจะรวมกันหมด รวมกันหมดทั้งโลกเรื่องน้ำมันเรื่องความปลอดภัย ถ้าจะไปผสมกับเรื่องยุโรปนะด้วยนะครับและขณะนี้เรื่องไต้หวันที่กำลังเลือกตั้งเนี่ย มันก็จะยุ่งกันใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ในระดับบนสุด ระดับผู้นำประเทศก็ เห็นพ้องต้องกันว่าไม่ไม่ไม่เข้าสู่สมรภูมิช่วงนี้ดีกว่าแต่ว่าประกาศไว้ชัดแล้วนะครับว่าจะโต้ตอบกันให้สะสมจะแก้แค้นจะเอาคืนกันทั้งฮูตีทั้งอิหร่านฮิสบอลลาห์ก็ประกาศกันพร้อมเพรียงนะครับว่าเดี๋ยวรอจังหวะรอเวลารอโอกาสนะครับแล้วก็ไม่ลืมแน่แต่ว่าใช่ครับในวงการทหารบางส่วนเนี่ยต้องการที่จะสอนบทเรียนอิหร่านมากกว่านี้แต่ก็ยังไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าอิหร่านเนี่ยสนับสนุน ฮิสบอลลาห์สนับสนุนฮามาส ทางการเมืองทางยุทโธปกรณ์นะครับ ถูกกล่าวหานะครับหมายความว่านานาชาติในฝั่ง สหรัฐเนี่ยกล่าวหาอย่างนั้นแล้วก็ต้องการสั่งสอนต้องการให้บทเรียนอิหร่านนะครับแต่แต่ว่าอิสราเอลสนใจมากกว่านั้นก็คือสนใจ ต้องการทำลายแล้วก็ได้ปฏิบัติการสังหารนักวิทยาศาสตร์ของอิหร่านที่ทำโครงการนิวเคลียร์ไปหลายรอบแล้วนะครับหลายครั้งอิสราเอลพุ่งเป้าไปว่า อิหร่านจะมีอาวุธนิวเคลียร์ไม่ได้นะครับถ้ามี มันก็จะเป็นภัยอย่างใหญ่หลวงต่ออิสราเอลอันนี้ก็เป็นเรื่องที่อิสราเอลจ้องอยู่แต่ว่าไม่น่าจะมีการปะทะกันโดยตรงในช่วงนี้ครับแต่อย่าแต่อย่าประมาทเท่านั้นเองครับการสู้รบเนี่ยมันมันเห็นเริ่มเห็นแล้วนะครับว่ามีความได้เปรียบชัดเจนในฝั่งอิสราเอลและพันธมิตรสหรัฐอเมริกาก็ยืนยันเนี่ยรอบที่ห้าที่เดินทางเข้ามาโดยที่ก็ยืนยันว่าอิสราเอลมีสิทธิ์ที่จะป้องกันตนเองเขาเรียกตรงนี้ว่าเป็นการป้องกันตนเองนะครับแม้แต่พวกเราหลายคนหรือว่าต่างชาติหลายประเทศไม่เห็นด้วยว่านี่มันไม่ใช่ป้องกันตนเองมันเลยเถิดไปแล้วนะครับแต่บางแต่สหรัฐก็ยืนยันว่านี่คือการป้องกันตนเองกำจัดภัยคุกคามเพราะฉะนั้นเห็นชัดเลยนะครับว่า ทางการทหารทางการสู้รบตามแบบเนี่ยอิสราเอลได้เปรียบแต่ว่าก็เปลืองตัวไปมากเสียชีวิตไปไม่ไม่น้อยนะครับแล้วก็ช่วยเหลือตัวประกันก็ล้มเหลวแล้วก็การแลกเปลี่ยนตัวประกันตอนนี้ก็ยุดชะงักหมดเพราะว่าเงื่อนไข ไม่ไม่พร้อมแล้วนะครับคือทางฝั่งฮามาสบอกว่าให้จะให้ปล่อยตัวประกันที่จับมาก็ต้องปล่อยนักโทษปาเลสไตน์ทั้งหมดและหยุดยิงด้วยอิสราเอลบอกไม่รับแน่นอนก็เดินหน้าสังหารฮามาสทำลายที่ตั้งเพราะฉะนั้นชัดเจนแล้วว่าอิสราเอลก็จะเดินหน้าแล้วค่อนข้างได้เปรียบนะครับเห็นแล้วว่าฮามาสไม่สามารถตั้งหลักลุกกลับได้การสู้รบเนี่ยถือว่ามาถึงปลายทางละสงครามทางการเมือง เพื่อสถาปนาการปกครองเนี่ยแล้วก็เอาผิดคนที่ทำผิดกติกาสงครามระหว่างประเทศฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เนี่ยยาวนานมาก อีกหลายยกแล้วก็ไอ้ two state solution เนี่ยก็ดูว่าอิสราเอลไม่ค่อยจะอยากเดินหน้าแล้วนี่ก็จะยุ่งเหมือนกันนะครับถ้าทางชาติอาหรับต้องต้องการเดินหน้าเรื่องนี้ที่สุดรวมทั้งสหรัฐด้วย ก็ก็เป็นสองภาพที่ซ้อนกันอยู่นะครับทาง ทางความรุนแรงก็จะเริ่มคลายตัวลงพอสมควรสหรัฐกดดันชัดเจน
ค่ะ
ครับ